ใส่มงกุฎจั่งใดมาใส่มุ่นกะด้อกะเดี้ยแท้
คือข่อยเอาไปเฮ็ดอยู่เต็นท์แล้วบ่ไว้ใจข่อยข่อยเฮ็ดอยู่นี่พะนะ
โอ้ยเฮ็ดให้เบิ่งหมดติเดี๋ยวนี้ คือบ่เฮ็ดเอง
แมน
เฮ็ดให้เห็นกับหูกับตาเดี๋ยว
โลด
แมนต้องเฮ็ดให้เบิ่ง
นี้ติ
สิบแปดมงกุฎ
มื้อนั้นบ่ทันได้อยู่ค่าจ้างตีตีเนียนตีหลุยอยู่เลยแหม
แต่ว่า แต่ว่ากุ้งธินกรใส่เสื้ออีแจนนี่คืออยู่เดะเนาะ ใส่เสื้อหมานี่แหม
เออ
เห็นบ่
เอวลอยเข้ากับทรงตัวนี้พอดี
ใช่บ่
คือเสียหมาเจ้าได้ยินบ่เขาว่านั่นน่ะคือเสีย
เต้นยั่วเลยบ่
ได้ยินเว้าประจำมันล่ะ
หมา
แม่นเสือหรือคนเดี๋ยวนี้
ฮะ อันใด
อันคือนะ
เสื้อกินทรงใส่กินทรง
โอเคโอเคแต่ว่าคนคือ
เจ้ เอามาใส่เบิ่งกันนะอย่าเอามา
คนก็คือ
กุ้งสิใส่เดียวร้อยแล้วล่าสุด
ใส่ไปหาซื้องัวเบิ่ง
เขาจะตีเก่าเด้
นี่นี่นี่เอาอันนี้ก็ได้นี่ เอาเสื้อไหมพรมนำอั่นลีน่านี่
ข่อยเฮ็ดบ่ดีติ
มาดามกุ้ง
บ่รู้
แหน่อันอื่นคือบ่รู้แท้ล่ะ
บ่ค่อยได้ใส่เลยเด้บ่ค่อยได้ใส่เลย
อันอื่นคือบ่รู้
มันเป็นหยังเกาะ
เนี่ยหนูของน้องเคยเสื่อมให้
อันที่สิบแปดแล้วนี่มังคุดจะเปิดวงมานี่
อันนี้อะไรเกาะ
สิบแปด
ว้ายอันตรายจั่งซั้นนี่
สิบแปดมงกุฎ
เอา
พอเขาเอิ้นนางงามหลายเวที
แม่นบ่
แม่นบ่พ่อเออแม่นอยู่
เนี่ยฮะไปไปที่ไหนก็ได้
เออบ่
ที่หลายเวทีก็สิบแปด
ที่นะ
ซ้อมแล้วซ้อมอีกตั่วนั้น
นั่น
ซ้อมแล้วซ้อมอีกแหม
เขาไปเขาไปประกวดหลายเวทีแล้วมันเลยได้หลาย
ไปแล้วไปหาหลักของเขาอ่ะ
อ๋อ หาซ่อมนำบ้าน หาซ่อมนำบ้านปานเจมิ้งซ่อมพัดลม
เออเออเออเจมิ่ง
เอาไม่ยังไม่อีข้างหลังเลย
หาซ่อมนำบ้านปานเจมิ้งซ่อมพัดลม
เอาเอาอ่ะ
เอามันจะมาตีมวยบ่
แหน่
โอ้ยจะได้
คือใส่บ
พี่ไว้ก่อน
บอดี้สูทบ่ให้มันเข้ากับสีหน้าแหน่ลูก โอ้ บ่แม่นบอดี้สูทห่ามึงเอ๊ยสีผิวมัน
เว้ย
ไม่หนูมีอันวิกหลายอันหนูก็เลยอันนี้หนูเคยใช้มา
ใครอยู่ดอกเป็นคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิ่งกล้ามหน้าเอิกเพิ่นแหน่พู้น
หนูก็เลยจะให้น้อง
กล้ามใส่
เฮ้อ
สองเต้าบ่ได้นั่นน่ะ
นมติห่ามึงเอ๊ย
เออ
นี่วะ
ว่ามันกล้ามหน้าเอิกว่ามันออกกำลังกาย
เอาก็เล่นไว้แล้วเนาะไว้นี่นาผู้สาว
ฟิตเนสบ่
อันนี่วีกก็เลยให้น้อง
ไปน้ำเขา
หลายอัน
นี่ก็ใจดี
น้องก็เลยมาเอาวิก
โอ
เอามันคือบ่ฮ้อน้จะเสียบปลั๊กบ่นี่ใหญ่
เสียบแล้ว
เบิ่งเสียบปลั๊กไว้เฮาพะนะ
เสียบจั่งใดเสียบก็บ่เข้า
ลอยองค์ลงอยู่เทิงฟ้าพุ่น
โอ้ยไปหาซ่าคนจังสั่นเนาะ แล้วจะฟ้องกับเป็นจังสั่นไปหาซ่ามันบ่พอได้น่ะ
เอา จะไปหาหมอทั้งนั้นอ่ะ
อีอั่น อีหยังเกาะรึ
เอาหมู่บ้านนี่คือบ่ไกลมาหยังคือบ่แวะโรงพยาบาล
อัน กาแฟพี่โบโบบ่ได้ได้อมื้อนี้ได้อมื้ออื่นยังเอาได้อใหญ่เด้อ
เถียงกันแล้ว เถียงกันอีกแล้ว
ว่านโรงพยาบาลก็บ่แวะว่านหมอนัดมันได้อยู่บ่
เพราะว่าน้องบ่ได้บอกเนาะ น้องว่าสิว่าบิ๊กซี่บิ๊กซี่น่ะบิ๊กซี่บ่มี
หมอนัด หมอนัดไปเอาหยัง
นัดเอาแจแจนบ่พูดเพิ่นฟังก่อนนะหมอนัดเอายามาว่าน
เป็นหยังหมอคือได้นัดเกาะ
บ่ได้นัดหมอที่นัดก่อนไปหยัง
อุบลนะหมู่บ้าน
หมอไสหมอศรีนั่นบ่
โอ้บ้าบอกโอ้ยโหบอก บอกไม่ถั่ว
จังหวะอุบลไปหาหมอไอ้เกีย
เจนมันบ่ เจนมันบ่มีไผยอมรับเจ้าของดอก ซุมอยู่หั้นซุมอยู่โรงบาลก็บ่ได้ว่าเจ้าของเป็นบ้า
เออ เพราะว่าเขาปกตินะซื้อโรงพยาบาล
เอ้าข่อยข่อยเป็นหมดตอนนี้
<laughs>
อ่ะยอมรับว่าตอนนั้นมาบ่
อีหลี
เดี๋ยวนี้ก็ยอมรับเบิดแล้วว่ะ
มีแต่ว่ามันสิว่าขึ้นแล้วมึงจะมาเว้าเด้อ
อยู่นี่เขายอมรับไปแล้วด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ก็ฉายา
เราเจอกันยังออกหน้าออกตา
ออกหน้าออกตา
บอกนะ
เอามันก็บ่ฮ้อนใหญ่มันเคียงเจ้าห้าง
วันไปกัน มัน
พี่
ติ
บ่ทันได้ฮ้อน
น้องรู้สึกเตยเรื่องนี้ล่ะ
พี่แจ๊
เอามีฮอดอันนี้ติ
วันไปน้ำกัน
มีฮอดแนวจี้ส่วนตัวพู้นติ
แม่น
โอ้ ข้อยยอมเพิ่นได้สิบแปดมงกุฎเพิ่นมีแนวจี้ส่วนตัว
คือบ่ว่า
คือคือกะว่ามันห่างดูหลายนะ
โอ้
แล้วมันสิจี้ฮอดคนบ่แล้วคนกับห่างเพราะคน
คือได้ซื้อมาไว้ เลยวันเถาะ
จี้ฮอดคนพร้อมเนี่ยคนกับห่าง
จะมาสั่ง
ป๊าดอัน อันนั้นลังเครื่องประดับเธอเบิดเลยติเจน
แม่น มวน
เธอคือขนมาหลายแท้
บ่ได้หลายเด้
มันคือซุ่มไปรับจ้างหมอลำบนสวงเลย
นิดเดียว
สีฟ้าอีกเหรอ แจนมึงคือจั่งสิมาขายยาฝุ่นแท้แจน
ยายออกสิ
อย่าลุกก่อน
เอา
จริงเหรออันนั้นของพี่เจเหรอ
สามลังน้อยสามลังอีกนะ
เอาใหญ่มันก็บ่ฮ้อน
ว่ามันซุ่มเป็นว่ามันซุ่มเป็นบอยงูบ่
บ่แม่น
ร่างงูพี่แล้วมีร่างงูพร้อมเนี่ย
ของอันนี้ล่ะบอก
เอ้าเป็นหยังคือได้เอามาหลายแท้ว่าเบิ่งก่อนเนาะ
เดี๋ยวมาอีกบ่
เขาเอามาให้คนเหลือใจซื้อละ
ซุ่มเฮ้ย ขายพาน้ำสั่งนี่นี่
ขายปลาน้ำสร้าง
ซุ่มขายพาหนึ่งไหม
โอ้ยโบเบิ่งของเพิ่นแน่ไม่ต้องผู้เดียวตัว
ผมมีเด้อ
ไอ้ภาษาตลกที่ว่างไงเขาเอามาหลายให้หมาถามนี่สิ
เนาะ
เนี่ย
นี่ นอนนอน
พอ พอเวลานอนแล้วพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคันฮ้อนใจเย็นนะ
นี่นี่เพิ่นเป็นสร้างสร้างมาก
ปฏิโทขอยบ่เฮ็ดให้ก็ได้ดิ
เขาเขาเห็นไหนกับว่าเขาเนาะเวลาเขามา
อันนี้ควรหอมๆกันแล้ว
อืม
เอาเว้าหยอกไปซื้อ
เขาเจียไม่ได้กับว่าเขาอยู่
บ่หยอกกับบ่ได้หัว
บ่
เอา ล่าสุด
เพื่อจะ
บ่ละบัด
เพื่อจะเขาเรียนต่อได้ครับเขาบริต่อ
เขาเครียดแล้วเขาบ่เล่น
เอาคือบ่
เครียด
ต่อให้
เล่นให้แน่
แล้ว
เอาคือบ่เล่นให้แน่ถือว่าเฮ็ดบุญก็ได้ไป
หึ คือตีคัก
บ่ชัดเด้อ บ่โปร่งใสเด้อกันบ่ตีปานนั้นบ่โปร่งใสมันต่อ
เนี่ย
เดี๋ยวอย่ามาไกลดิ
คันว่าเรื่องตีว่าได้เลยได้ดิ
นี่ตาพอ
นอน นอน นอนลง นอน
บ่แม่นพี่น่าสิได้เฮ็ดมงกุฎขายแล้วบัดนี้
มันต้องทาน้ำยาก่อนว่าซั่นมันถึงจะอยู่
ฮะกุ้งเฮ็ดมงกุฎขายเสื้อเปียงให้ใหญ่อันนึง
โอ้ย
ใจไปได้ก็ถือกิน
ไอ้เว้านำแน่ศูนย์มีผู้เฒ่าผู้เดียวแต่ละอยู่นี่
พัดลมมันทูมัน
หืม
เอาห้องวันนี้ว่าฮอดเท่าอยู่พ่อว่าในเท่าดอก
ออกตัวแม่งตาข้าก็ว่าก่อน
เนี่ยก็ว่าบ่
อยากก็ว่า
โอ้
เนี่ย
นี่เป็นการซ้อมมงกุฎ เฮ็ดแล้วแล้วก็
กินรถ
จี้แล้วแล้วก็วางใส่แผ่นโฟมน่ะไว้บัดทีนี้แนวจี้น่ะ
พี่เต็มปากเต็มคำเดีย
เบ้าไปมันกับห่อน
ไม่เบิดบ่นี่
รถ
ตัวเนาะ
มี
เจ้าอะไรมา
ที่นี่
หนูไม่ได้หนูมีสติ
เอ้า
สิ่งนี้ก็ยังก่อมีแต่สิ่งนี้ครับ ว่ายา
พี่เตียนเจะช่วยตลกไร
เจน เจนมันบ่ปกติมึงต้องไปหาหมอ
เออนั่น
ดีเขาเป็นจังซี่ล่ะเขาเป็นแบบนี้
เอาเป็นแบบนี้คนนี้
จั่งนี้ก็เป็นครูติสู
เขาเป็นแบบ
ยอมรับแล้วเขาเป็นแบบนี้นะ
เอาไปคู่ไม่แต่ตรงแบบนั้นได้พี่บางทีสอนเล็กหน่อย
เออต้อง
โอ้ต้องต้อง
มันเป็นได้ทุกอย่างนี้คือ
บ่ได้มันต้องมีอารมณ์มันต้องหลายอารมณ์
เอาเอาจังจังไหนสมมุติ
บัวครูบ้านข่อยว่าเป็นสี่เด้
หยุด
ครูบ้านเจ้าของก็มีแต่รุ่นผอเกษียณพู้นเนาะ
เอา
ตลาดเช้าเปิดแต่สี่ทุ่มพู้น
ตลาดเอาแล้วกู
กายม่าน
ตลาดเช้าบ้านพ่อเปิดตีสามมีนี่ผมทำซอยเปิดตลาดเช้าตีสอง
นิคมคำสร้อย ตลาดนิคมคำสร้อยแหมเรากายม่านแหมเปิดแต่ดึกดึกพู้น
ฟาด คือเปิด
เฮ็ดขาดกันยังวะ
คือเปิดแต่เสาแต่เที่ยว
ซั่วสิฮอดยามกินจนว่าเย็น
เจ้าจอดบอก
บ่จอดแล้ว
ทุกข่อยนี่จอดว่า
เจ้ามานอนใส่นอนดิ
เดี๋ยว
เป่าพร้อม
มันมันสิเปลี่ยน
อันนี้ของร้านใดนี่เจน
เขาอันนั้นนู่นอันหมูสัตว์ตอนพี่หน่อยว่ะ พี่หน่อย
โอ้มองนี่ก็รุดอีก
ชาบูต่อ
แน่รู้อีกแล้ว
เอาอันม้วนสิกับบ่อยู่นี่ความคำใส่เด้
บ่แม่นบ่แม่นมันมันหักออก
แม่นพ่อ
บ่
อยู่ในห้องนี่ล่ะ
นี่อันนี้อันนี้อันนี้แต่ว่าอันนี้ของวง
อันนั้นของไผของวงติ
อันนี้อันนี้นั่ง
มงกุฎประตูโค้งวงไปใส่เบิดวะลายงามๆก็หลายอยู่เดะ
มาใส่ในบุ
แน่อันนั้นก็พังอีกแล้ว
คำสร้อย
อุ้ยคือมีอันเขียวๆอยู่นี่
โอ้ยแต่แต่เมื่อคืนพูด
ฉายา
ไม่หมุนอยู่สิ
ฉายาเรา
นี่นี่
ไอ้หนุ่มเสียงหวานสถานจิตมนต์สิทธิ์คำสร้อยเนี่ย
พ่อเดี๋ยวสันสายามีบ่
เออ
สายาพ่อไหม
นี่
เตี่ย
หาไปรู้เด้อบัดนี้เด้อ
หาฟัง ไอ้หนุ่มยัง
คิดว่ามันอาจจะบ่หลุด
ยังซ้ายลาย
เข้าใจบ่นาง
โอเคพี่
ปีสี่ศูนย์พ่อไป อยู่น้ำเล่าสามสี่เดือนคนเนี้ยไปเรียนตลกด้วย
น้ำมดซีดบ่พ่อ
แม่น
โอ้ประสบการณ์โชคโชนที่สัตว์
เออ
อยู่หลายวง
มากครับมากกับเลยมาได้เมียเดีย
เนี่ย
อืม
ที่แรกเอาผัวอยู่พุ่นเลยมาได้เมียอยู่ที่
พวก ฮะฮะฮะ
เอา
เรียกว่าผัว
ที่แรกเอาผัวอยู่ม้วนศีลเลยมาได้เมียอยู่ระเบียบขึ้น
โอ้เอาผัวอยู่มนต์ศรีว่าแม่นเอาผัวมนต์ศรี ตกใจเบิด
ไปเด็กหัวอยู่พุ่น
เอาแล้วๆล่ะนางน้อย
มาเลยแบบก็เลย กลับใจ
เออไม่ได้เมียน้องไว้แล้ว
อันนี้อีกบัด
นี่เดี๋ยวมันหลุด
แสดงว่ามีผัวมาก่อนหน้านั้นแล้ว
อันนั้นแฮ่งพังหลาย
เนี่ย
อันนั้นแฮ่งบักใหญ่ติงคิง
ขอบคุณแบบ
คนเฮาจับใจได้ดอก
ใหม่พัชรี
บ่ได้เจนเหี้ยมึง
เอา
เอา
โอ้
เจ้าย่องข่อยบ่บังหัน
ย่องย่อง
พี่บ่มีอันนี้จ้ากัน
มุนอีเหล็ก
รู้ตัวอันได้มันเป็นล่มไปอันนี้มันจังได๋
แต่ของก็ยัง
เบิ่งกับเบิ่งแต่คนแหน่
บ่มี เจ้าของก็ยังมุนปานนี้เจ้าของของสิมุนปานใด
เว้าไปอีก
หมายถึงมงกุฎเจ้าของของมันบ่ได้เป็นกำกวมเนาะเว้าบ่ได้อันนี้
นี่ขนาดไม่ได้ลบได้นี่
คิดตันก็แตกเพราะคิดตันเบิ่ง
มุนดีดิ
โอ้ยเนาะ
เออมันคือเตี่ย
แต่ว่าเฮ็ดจังไดโอ้
ไม่ต้องเก็บด้วยนี่
ลงทุนในแจนเอ้ย
มันเป็นเพราะเก็บแน่ๆ
แม่นๆเก็บบ่ดี
อันลมก็คือไม่ได้ลมคือ
เนี่ย
หมู่แลนรถก็คือจะแลนหมู่กับแลนทางเดียวกันอยู่ก็บ่ตกหลุมหลายปานนั้น
อืม
อันผู้ลมก็คือไม่ได้หัก
เออล่มก็สิล่มโพดล่มโพ
เอาว่าดูว่าให้คักๆมันก็ดูให้มันหนำมงหนำใจดู
โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้
อือหือ
มันควันอันนี้
ล่มก็สิล่มคักล่มแน่ เอาขายางเลี้ยวหัวยางมงกุฎคืออั่นมุนคักแท้ซะเด้เดี๋ยวนี้
ร่างก็คือเอารถขึ้นรถคันเดียวกันกับหมู่อยู่ติ
เออมุดร่างก็ขึ้นรถคันเดียวกันแต่ว่าหมู่ก็คือบ่เป็นหยังซะเดะ
โอ้ยเนาะ
บัดนี้ร่างก็คือจั่งบ่แตกหรือว่าเขาลากไปนำพื้นบ่ เขาผูกมงกุฎใส่รถบ่ ลากไป
เบาโลด
เชื่อ
พอเขียด
หือว่าจะได้ก็บ่เครียด
อันบอกนึงสิเครียด
ฮะ
ว่าหยัง
ไฟไหม้เงื่อน
โอ้ยหยุด
ลานั่งหน่อย
เอาเนี่ยหัวได้ไฟไหม้เงื่อนเนี่ยหัวได้เจ้าว่าเป็นอีหลีบ่รับยาบ่เจ้าว่า
มามาจับนี่ไปให้อ้ายนะ กดไว้ก่อน กดไว้เออ
อ้าวเบาไป
สั่นได้ไหม
อีหามถามว่าดีใจได้ดี
เอาจั่งล่ะจี้มือจี้ใส่เลยมือกับอั่นมงกุฎจี้ใส่กันไว้
ว่าไป
แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวสิกลับบ้านอยู่นี่ล่ะสิบสาม
เอา เอาสิลงเลยติ
โอ้ยเมื่อเฮือนซื่อ
เมื่อเรือนซื่อๆก็สิลงติ
อยากว่ามันสิลงจาก
เจ้าของขึ้นมาหยังซั้นคือนอนเรือนพู้นซั้นมื้อคืน
เอาคิดฮอดหมู่นี่ล่ะ
เออเลิศ อืม
มีหมู่คิดฮอดบ่บุ
คิดฮอดไหม
ใคร
เอาเขาถามว่ามีหมู่คิดฮอดบ่
เออเขาเปิดทางให้และเด้นั่นน่ะ
เออก็บ่ทันบ่หยังโอ้
เข้ามายังก่อน